สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คุณครูปิ๊งไอเดีย หมดปัญหานักเรียนไม่ตั้งใจเรียนชอบแอบเล่นมือถือ เด็กสมัยนี้เริ่มมีโทรศัพท์ติดตัว และทำให้เด็กๆส่วนใหญ่ไม่ตั้งใจเรียน เพราะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมีอะไรน่าสนใจมากมาย จนทำให้คุณครูในห้อง กลายเป็นอากาศ ไม่มีบทบาท จนคุณครูต้องหนักใจเพราะเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน จึงคิดไอเดียเพื่อจัดการปัญหาครั้งนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ออกมาโพสต์วิธีการกำจัดเด็กไม่ตั้งใจเรียน ติดมือถือ ติดโซเชียล เพราะใกล้เปิดเทอมแล้ว เด็กๆต้องกลับมาตั้งใจเรียน แต่ก็ต้องเจอปัญหานี้อยู่ตลอด จนมีไอเดียขึ้นมาว่า ก็ยึดมันซะเลย แต่เพื่อป้องกันไม่ให้หาย ก็ต้อง save กันหน่อย ซึ่งคุณครูคนดังกล่าว ก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า สุดจัดในย่านนนทบุรี ก็โรงเรียนวัดเขมานี่แหละการเรียนในชั้นเรียนจะไม่มีการตีป้อม ไม่มีการแอบเล่นโทรศัพท์ใต้โต๊ะให้กวนใจ เปิดเทอมใหม่มีซองใส่โทรศัพท์มือถือก่อนเข้าห้องแล้วนะเด็กๆ เราจะมีสมาธิในการเรียนกันมากขึ้น หมดคาบเรียนค่อยมารับคืน สนับสนุนโดยดอกเตอร์จรุนจารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม อย่างไรก็ตามไอเดียนี้ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ คุณครูคนไหนจะเอาไปทำบ้าง ก็ลองเอาไปทำดูค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ตั้งใจเรียนมากขึ้น และก็ไม่ต้องกลัวหายด้วย เพราะอยู่ซะหน้าห้อง ใครจะหยิบก็ต้องเห็นแน่ๆ แถมหมดปัญหาการแอบเล่นเกมใต้โต๊ะอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ